อ่ะคลิปนี้ EP 2
อ่ะ EP 2 มีอะไรอีก
EP 2วันนี้หนูจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
มีเคสหนึ่ง
อืม
เมื่อวานเลยสดๆร้อนๆเลยน้องทักมาหาหนูแล้วก็
อืม
หนูว่าเคยทำคลิปวิดีโอที่บอกว่าหนูไม่ได้ขายยาต้านนะไม่ได้แจกยาต้านด้วยไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาขอซื้อ
เหรอมีคนมาขอด้วยเหรอ
แต่เมื่อวานมีคนมาขอหนูขอความช่วยเหลือหนูก็เลยว่า
เอา เออ
อยากรู้ไงว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงมาขอยาต้านทั้งๆที่เราก็ทำคลิปไปแล้วนะ
เออ
ก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์น้องน้องก็โทรมาคุยแล้วก็ถามน้องน้องเป็นกระเทยเหมือนกันเป็น LGTV เหมือนกันนะครับ
เออ เออ
เขาก็บอกว่าให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วโดนให้ออกจากงาน
LGBT
ตอนที่ทำงานก็คือทำงานอยู่ในโรงงานซึ่ง
อืม อืมอืม
ใช้สิทธิประกันสังคม
อืม
ทีเนี้ยก็ต้องย้ายกลับภูมิลำเนาตอนนี้เขาอยู่ที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของเขา
อืม อืม
ซึ่ง เราเข้าใจได้เลยว่าความยุ่งยากในการเปลี่ยนสิทธิ์
อืม
ในการย้ายโรงพยาบาลมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากยากหน่อยวุ่นวายหน่อย
อืมโยกย้าย วุ่นวายอืม อืม
แล้วน้องเขาบอกว่ามันชุลมุนวุ่นวายมากเพราะว่าต้องย้ายกลับด้วยออกจากงานด้วยก็เลยไม่มีเวลาไปเปลี่ยนสิทธิ์ไม่มีเวลาทำนู่นทำนี่คือหนูก็เข้าใจเพราะว่าอีกตัวหนูอะ
อืมอืม โหวุ่นวายชิบหายเลย ก็เป็นอย่างนี้
เวลากลับระยองอะ ก็เป็นแบบนี้ไม่มีรถโดยสารอยู่ในโซนที่มันไม่มีรถโดยสารน่ะใช่ไหม
อืมอืม
เราก็เลยเข้าใจได้ก็เลยตัดสินใจส่งยาให้น้องหนึ่งกระปุกก็คือ 30เม็ด
เฮ้ยแล้วเขากินกินกับเราได้เหรอขึ้น
เป็นยาตัวเดียวกัน
อ๋อโอเคอ่ะ
อันนี้ถามแล้วว่ากินยาตัวไหนก็เป็นตัวเดียวกันก็เลยตัดสินใจให้น้องไปหนึ่งกระปุก
อ๋อ เออ โหให้ปลุกเลยเหรอ
ให้หนึ่งกระปุก30วันเพื่อประวิงเวลาว่าให้น้องจัดการตัวเองให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย
โหตายละเออเออ
แต่ภายใน30วันเนี่ยก็บอกน้องนะว่าเฮ้ยพี่ให้ได้แค่กระปุกเดียวนะเพราะสิ่งที่พี่ต้องได้รับคือพี่ต้องไปหาหมอเร็วกว่ากำหนด1 เดือนเพราะว่ายาพี่เสียสละให้น้องไปแล้วนะคะ
อืม โอ้เดือน หมด โอ้ เออ
คือยืมยากันนั่นแหละเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยบอกน้องว่าอยากให้น้องอ่ะรักตัวเองมากๆเห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระบวนการรักษาให้ได้
อืมอืมอืม
อย่าปล่อยแบบนี้อย่าขาดยาเพราะว่าหนูอ่ะเคยเป็นคนที่ขาดยา
นี่ปล่อยปละละเลยนะเนี่ยสักอืม
มา 2 ปี แล้วน้องตอนนี้น้องขาดยาไป1อาทิตย์
โอ
เราก็เลย้มีความรู้สึกแบบไม่อยากให้น้องขาดยา
ตายห่า นี่ไม่ต้องเริ่มใหม่เหรอวะเกิล
ก็มันก็ต้องเริ่มใหม่แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานว่าไอ้ระหว่างที่กลับมากินใหม่อีกรอบนึงอ่ะมันจะดื้อยาไหมเพราะถ้าดื้อยามันจะเป็นแบบหนูก็คือยากดเชื้อไม่ได้ไปเจอสูตรยาใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเดิมและอาจจะต้องกินกลับไปกิน2เวลาหรือว่าอาจจะต้องกลับไปกินหลายๆเม็ดเหมือนตอนที่เราไปญี่ปุ่นอ่ะ
รันใหม่ ค่ะอืมอืมอืม โอ้ อืม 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 เออเออ
แล้ว ยาตัวนั้นอ่ะมันทำให้ ถ่ายเหลวแล้วก็บังคับ
อ๋อ
ที่จะเข้าห้องน้ำไม่ได้เหมือนที่หนูเป็นอ่ะ
อ๋อ เออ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 
เมื่อก่อนคือมันเป็นเอฟเฟกต์ของยาที่
อืม
หนูกินเข้าไปกินข้าวปุ๊บออกเลยแล้วก็กั้นไม่ได้แล้วก็อั้นไม่ได้แล้วก็
โอ้โอ้ เหรอ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคือมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากซึ่ง
อืม
ซึ่ง หนูเคยเล่าให้เจฟังว่า
เคยที่เราไปบางคลองเตยอ่ะคลองเตยเราไปเข้าห้องน้ำ
ที่ว่าขี้แตกที่ หนักกว่านั้นอีก
เหรอ
ขากลับจากทำงานจะต้องนั่งรถเพื่อที่จะไปลงใช่ป่ะ
อ๋อ เออเออ
แล้วทุกวันนี้ไม่กล้าไปเลยเพราะว่าตัวเองไปทำวีรกรรมไว้
เหรอ
ก็คือ
มันอั้นไม่ได้เหรอวะเกิ้ล
<laughs> มันอั้นไม่ได้ตอนนั้นมันอั้นไม่ได้ก็คือมันจะออกแล้วอะ
โห
คือแบบเราก็เลอะกางเกงในแล้ว
เออ
ก็เลยต้องไปปล่อยมันไม่ไหวจริงๆมันเป็นเอฟเฟกต์ของยานะคะหนูไม่ได้แบบมักง่ายขนาดนั้นนะคะ
โอ้ โอ้โหเหรอ เออเออ
พยายามจะเดินไปร้านส้มตำเพื่อที่จะซื้อส้มตำแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำแล้วร้านส้มตำแบบใจจืดใจดำมากแบบไม่มีห้องน้ำค่ะแบบเฮ้ยร้านมึงเช่าอย่างดีเลยอะมึงบอกกูไม่มีห้องน้ำแบบหุยตอนนั้นแบบ
เออเออ โห อืมไม่ให้เข้า
ต่อไปกูจะไม่แดกส้มตำร้านนี้หนูคิดเลยนะ
อืม
เขาไม่ให้เข้าก็เลยแบบอุ้ยเดินไปซอยข้างๆคือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วตอนนั้นมันมีแมสปิดปากใช่ป่ะเราก็เอาแมสนั้นอ่ะมาเช็ดก้นอ่ะ
อืม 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 อืมอืม
แล้วก็รีบใส่กางเกงแล้วก็ นั่งแท็กซี่กลับบ้านเลย
อ๋อ เหรอ
หูทรมานเป็นอะไรที่ทรมานมากมันอั้นไม่ได้
โอ้ย ยาตัวนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วคนอื่นจะเป็น
มันทำให้ถ่ายเหลว
คนอื่นจะเป็นแบบเราไหมวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อาจจะมีเอฟเฟกต์เคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันแป๊กก็คือเนี่ย
เหรอ อืม อืมคืออันนี้แหละ
มันเป็นแบบนี้แหละ
แสดงว่าเป็นเหมือนกันนะ
มันเป็นเอฟเฟกต์ของยาก็พอกลับมากินเริ่มกลับมากินตัวเนี้ยก็ดีขึ้น
อืม อืม อันนี้ก็คือหมอเปลี่ยนยาให้ละถูกป่ะ
เปลี่ยนยาให้แล้ว ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครขาดยาเลยเพราะว่าการดื้อยามันเป็นอะไรที่ยากมากจะต้องเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆจะต้องติดตามผลจากที่เราไม่เคยเป็นอะไร4
อ๋อ โอ้ อืม
เดือนรับยาครั้งหรือว่าขอทีหนึ่ง6 เดือนเลยอ่ะไม่ต้องหาหมอบ่อยๆอ่ะมันก็กลับกลายเป็นว่าเดือนนึงต้องหาที2 เดือนหาทีมันจะยากกับในอนาคตด้วยมันจะยากกับการรักษาด้วยมันจะทำให้หมอทำงานยากมากยิ่งขึ้น
อืม อืม อืม
จากเจาะเลือดปีหนึ่ง2 ครั้งอันเนี้ยต้องเจาะแบบบ่อยๆเลยอ่ะต้องคอยตรวจเช็ค้นู่นเช็คนี่เหมือนกับเริ่มใหม่อ่ะ
โอ อืม
ก็เลยไม่อยากให้ขาดยานะคะก็เลยมาบอกเพื่อนๆให้ฟังว่า
ถ้าใคร
มันมีเคสกรณีแบบนี้อยู่นะคะแล้วใครมีความเสี่ยงตอนนี้บอกเลยอยากจะพูดทุกคลิปเลยว่าถ้าใครมีความเสี่ยงอ่ะรีบไปตรวจนะคะอย่างสมมุติเมื่อคืนไปเสี่ยงมาคุณไปหาหมอเลยรู้ว่าถุงยางแตกหรือว่าเผลอเมา
อืม อืม อืม
แล้วไม่มีสติขาดสติไม่ได้ใส่ถุงยางกันต้องไปหาหมอเลยนะคะแล้วก็ไปขอรับยาต้านฉุกเฉินกินทั้งหมด28วันนั่นก็คือเป๊ปนะคะขอ
อ๋อ โอ้ my god โห
ไปขอเป๊ปเขาไปแจ้งกับคุณหมอนะคะว่าเมื่อคืนมีการเสี่ยงมาเราจะได้ไม่ต้องเป็น
อืม อ๋อ
HIV นะคะคือมันดีกว่ากิน28วันดีกว่ากินยาตลอดชีวิตนะอย่าปล่อยให้เลย72ชั่วโมงเพราะถ้าเลย72ชั่วโมงเนี่ยมันจะช้าเกินไปนะคะ
อ๋อ อืม อืม
ก็รีบไปแต่ถ้าใครไปเสี่ยงมานานแล้วยังทำใจไม่ได้ที่จะตรวจแล้วปล่อยเวลาล่วงเลยมา
อืม
รีบไปตรวจนะคะเพราะว่ามันมีอีกหลายๆเคสที่
อืมอืม
ไม่กล้าไปตรวจคิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่ไปตรวจแล้วเจอบางคนไปตรวจแล้วเจอนะ
อืมรับไม่ได้
แต่ว่ารู้สึกว่าฉันยังแข็งแรงอยู่ฉันไม่เป็นอะไรนู่นปล่อยตัวเองมา10
อืมอืม
ปี
โอ้โหตาย
จนวันเนี้ยทรุดหนักทรุดหนักมากแล้วก็มาถามว่าพี่หาโรงพยาบาลที่สามารถรักษาพวกโรคแทรกซ้อนพวกนี้ได้ไหมบอกหาไม่ได้หรอกค่ะ
เหรอ อืมอืม อ
คือเนี่ยืมันเป็นข้อเสียของคนที่คิดว่า
ม ร่างกายแข็งแรงอืม
ภายนอกอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ภายในอ่ะภูมิคุ้มกันเราไม่เหลือแล้วนะคะ
เอออืมบกพร่องอะนะอืม
มันก็จะเปลี่ยนจาก HIV เนี่ยไปเป็นเอดส์
เป็นเอดส์ โอ
ซึ่งมั้นก็จะหนักแล้วก็จะอยู่ควบคู่ไปกับโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะโรคแทรกซ้อนไอ้โรคนั้นก็จะมาโรคนี้ก็จะมาโรค้นั้นก็จะมาเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราไม่มีเลยไง
น่ากลัวจัง โอ้เออ โอ อืม เออเออ
มันเหลือน้อยมากๆอ่ะ เราก็จะติดเชื้อไอ้ติดเชื้อที่มันอยู่ในอากาศหรือว่าติดเชื้ออะไรก
อืม็
แล้วแต่อะ
อืม
มันง่ายมากกว่าคนปกติทั่วไป
น่ากลัวเนาะ โอ้ยคือว่าถ้าเป็นแล้วรักษามันก็ไม่น่ากลัวแต่ว่าถ้าปล่อยล่ะดูน่ากลัวฟังแล้วน่ากลัวนะ
อืม เราต้องรู้สถานะตัวเองเร็วนะคะยิ่งรู้สถานะตัวเองเร็วเข้ารับการรักษาเร็วมันจะทำให้สุขภาพเราดีนะคะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งทำเลยก็คือเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยหนูจะกินยาช่วงเที่ยงคืนใช่ป่ะที่เห็นอยู่แต่พอหนูเริ่มกลับมาทำงานแล้วต้องดื่มเหล้าเนี่ยหนูกลับไปเปลี่ยนขอหมอเปลี่ยนเวลากินยาก็คือตอน3
อืม
ทุ่มเพื่อที่จะเว้นระยะห่างจากการกินยาแล้วก็กินเหล้าเนี่ยทั้งหมด2-3 ชั่วโมง เพราะหนูจะกินเหล้าก็ตอนหลังเที่ยงคืนก็คือโชว์จบใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
มันก็สมควรที่จะถ้าใครจะดื่มเหล้านะคะสามารถดื่มได้ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีไม่ต้องกินเยอะแยะมากมายเพราะว่าด้วยความปกติแล้วอะ
อืมพอเป็นพิธีอืม
คนทั่วไปเนี่ยคุณหมอก็ไม่แนะนำให้กินอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งเราเป็นอย่างเงี้ยคุณหมอก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ
อืมควรจะหยุดเลยนะเกิ้ลเนาะ
เออมันคุณหมอก็ไม่แนะนำแต่ว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้อย่างเกิลน่ะ
อืม
อาชีพก็ใกล้เคียงใกล้ชิดกับแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะได้เงิน
อืมอืมก็ต้องกินอะนะ
ก็มันก็เลี่ยงไม่ได้ก็เลยต้องกินนะคะ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะกินยาก่อน2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยไปดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ
ถ้าอย่างนี้เกิดใครเป็นแบบว่าเป็น HIV อ่ะควรจะเลิกทำงานกลางคืนไปเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงดื่มเหล้าเนาะ
ไม่เอาดีหนูยังอยากทำกลางคืนอยู่
อุ้ยตายเหรอ
อืม
<laughs> แล้วแต่
เออก็เป็นประมาณนี้ครับยังมีเคสอีกหลายๆเคสที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยววันหลังก็จะมานั่งเล่าให้ฟังนั่งพูดคุยแล้วกันแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้สังคมเรามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยเรื่องนี้ด้วยเกิ้ลเรื่อง ลูกที่แบบว่าเอาไม่อยู่อ่ะเด็กที่ใจแตกอ่ะ โอ้โหแบบเราลงคลิปไปบางคนก็ไปด่าพ่อด่าแม่เขาบางคนก็บอกว่าฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฉันเลี้ยงลูกแบบนี้นี้แต่ว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันนะ
อืม อืม
แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกหนึ่งคนกับแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกสี่คนเนี่ยมันต่างกัน แล้วบางคนคิดว่าแบบไม่สมควรจะส่งให้ลูกไปขายตัวเดี๋ยวว่ารอบหน้ามาคุยกันดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปอัปเดตน้องก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ได้ อืม
เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ